มีหลายคนเลยครับ ซื้อเบอร์มามงคลแท้นะครับ แต่ไม่ตรงอาชีพ แล้วใช้แล้วกลายเป็นจนลง แย่ลง อยากรู้ไหมว่าเพราะอะไรชมคลิปนี้ครับ ผมเจอเยอะมากๆ คนที่ซื้อเบอร์มงคลตามหลักคู่ตัวเลขถูกต้องเลย เพียงแต่ว่าเลือกมาแล้วไม่ match กับอาชีพและความต้องการ หลายครั้งนะครับที่มันส่งผลตรงข้ามผมยกตัวอย่างนะ บางคนเป็นเซลล์ แล้วปรากฏไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเซลล์ขายเครื่องจักรมูลค่าหลายสิบล้าน ต้องใช้เลขเกี่ยวกับเสี่ยงโชค เพื่อจะดึงดูดอำนาจ เจอคนมีอำนาจ เจอคนมีทรัพย์ใหญ่ เงินเยอะมาซื้อเลขพวกนี้ขึ้นหน้าบางทีเลขเสน่ห์สู้ไม่ไหว ต้องใช้เลขโชคลาภเลขเงินก้อนใหญ่แบบนี้เข้ามาแทน ซึ่งเขาไม่รู้ทริคกลายเป็นว่าพอเขาใช้ปุ๊บจากเคยปิดยอด volume หลายสิบล้านได้เดี๋ยวปิดแต่ยอดเล็กๆ ผมก็บอกว่าเพราะเลขที่คุณดึงอ่ะมันดึงเงินก้อนเล็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับถ้าคุณไม่อยากเลือกเบอร์แล้วส่งผลลบแบบนี้ทำให้คุณได้เงินน้อยลงน้อยลงทุกวันแบบนี้นะครับเข้ามาเช็คนะครับเข้ามาที่แอปเขียวของเราให้พนักงานผมช่วยตรวจครับ